ครับแม่นบ่ มีน้ำหวานนะครับ เยี่ยมอีหลี นี่นี่ให้เบิ่งไกลๆครับ นี่ เดี๋ยวผมสิ
หน้ามันยศครับ
<coughs> กินให้เบิ่ง อืม <coughs> ผ่านพ้นช่วงสถานการณ์โควิดนะครับผมไปอย่างอยู่รอดปลอดภัยนะครับผม
ครับทำแห้งก่อน
เออนั่งนั่งนั่ง ยางมาท่านไกลขี้ข้านแล้วเว้ย มามือให้ยัง
เด็กหน่อยมันนี่พากันไปไหนล่ะ
ว่าว่าจะไปหาหน่อไม้ครับเห็นห้างนิ่มนี่เอาได้อยู่วะ
มันแม่ทางนี้
นิ่มเนี่ย
แม่นครับ
ใส่
แม่นครับ ห้างนิ่มนี่
ห้างนิ่มมันมีน้ำผึ้งน้ำกบ
โอ้แม่นอีหลีตัวล่ะ
ครับ
ว้ายลาบปากเด้มื้อนี้
โอ้ลาปาก
ไอ้ยางไผล่ะนี่
ไอ้ยาง
เสือรอด
ฮะ
ไอ้ยางเสือรอดบ่
ครับ
ห่วยเพิ่นสิบ่หายคอเฮาบ่
บ่หายหรอกเพิ่นหายอยู่ครับ
ห่วยเมียนทันแล้วซั่น
เมียนก็จัดการเลย
หาแนวมาอูดมัน
อูด
หาแนวมาอูด
ไอ้เนี่ยจัดการ
ได้ล่ะครับ
หาแนวมาหาแนวมาอูดมัน
เอ้ามันสิบ่ ตอดบ่ครับ พูดต่อดีๆนะ
โอ้ยมันสิไปตอดนะยังว่ามิ่ม บ่ตอดดอกมิ่มนี่ข้ากินแซ่บๆ อ่าโอ้ย ดี
เดี๋ยว นี่นะมัน
ข้ากันเสียงดัง จะได้รอด คนคน
บ่ ไม่มา
ว่าเสียงว่ะ มันสิมีน้ำบ่
โอ้โหแล้วว่าถ่ายมันทางไง
แต่เหลืองๆ
เอาแล้ว อุ้ย
ลงแล้วครับ
เนี่ยไปหอฟางไว้
โอ้ฟังจังเลย
โอ้ย อีตายไห้บ่นอบ่ะ
ยังน้ำหอมเห็นมั้ง เท่น่ะ ต้นยาก
ห่วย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  ห่วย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 
คนแล้วมันสิล่นมัน
เป็นไงวะ
ตัดกิ่งอย่าง
ให้เราสิขึ้นไปตัดกิ่งอย่าง
เมียดแล้วตัวน้อย
หุ้ย
กูน้อยที่ขึ้นกูโตบ่ใหญ่
โอ้งามันอยู่พี่ พี่ทางผมนี่
มันเอาเพียงมาบ่อันนี้เว้ย
ตกแล้ว ควันมันห่อน โอ้ย
ขึ้นได้บ่วะ
โอ้ย ตรงแบบผมเป็นลิงเนี่ยครับ
อุ้มมึงเนี่ย
ขึ้นได้บ่เนี่ย
ได้
ได้ไปหักงานเลย ไป เอามีดดิบ่เอามีดรอกหน่อยหน่อยนึง หักงานเลยเด้อ
วาย วาย
มันบ่ตอดดอก
โอ้ปีนกับกู
เอามามามันขึ้นบ่ได้ดอกนี่มาลงมา
ได้อยู่มั้ง เฮ้ยได้อยู่ แห้งหลายๆเนี่ยตี โอ้ได้นะ ได้อยู่ได้อยู่
เอามีดดิบ่
เอา
มีดมา นู่น มีด
มีด
มีดอยู่ไสมีด
เอาตัวนี้บ่ได้บ่ ติม
เว้ยมันไม่ติไปหา
หักได้อยู่บ่ ขึ้นไปอีก
บ่ได้แล้ว
มันตอดอยู่บ่
บ่
ก็บ่หักมีดเนี่ยบ่ได้ถือมาซั่นบ่
บ่ล่ะ
โอ้ย ลงมาลงมาซั่น โอ้ย เบิ่งผู้ใหญ่ขึ้นเอง
ขึ้นได้บ่ล่ะ
เอาแล้วเด้นี่เกินฮักว่ะ
ขึ้นฮักเลยแล้ว
เฮ้ย โหดจังวะเฮ้ย
แตกแล้ว
เอ้ยเอ้ย
หนีเบิดแล้ว อุ้ยมีน้ำมีน้ำ
ว่าแล้ว ว่ามันมีน้ำครับ ปิ่งหมดเลยครับ
ลาบปากเว้ยมื้อนี้ได้กินมิ้ม
ว้าย ช่องหัน ช่องหันยังไม่โตมันบินไปบินมาอยู่ ถึกตัวนิ้ว
มันบ่มีพิษเด้อมิ้ม
คือต่อแถวกันแนวนั้นล่ะ
บักหลาตัวเคยกินมิ้มอยู่บ่
เคยอยู่ค่ะ
มันเป็นจังได
หวานอยู่
ว้า อุ้ยน้ำหวานมันหยดลงล่ะ อุ้ยมิ้ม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 ครับมิ้มยามแลง เฮ้ย ของแท้ ของแท้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย
นี่น้ำหวานมันอยู่นี่ครับ
เอ้ยนี่แหล้วมองมันหวานมัน เอ้ยอย่าไปกินโตมันเด้อล่ะ นี่
กินตัวมันก็ได้ครับ
นี่เคลียร์โตมันออกก่อน ว้าว ว้าว
น้ำหวานหลายครับ
ว้าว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  นี่
อ่าเอาดีดูดเอาแล้วครับ
เออ
แซ่บครับ
กินอยู่นั่น
แซ่บครับ
อื มันมีหนามบ่
มีอยู่ครับ
โอ้ยโอ้
หวานครับ
ครับมื้อนี้เฮาก็ได้ มิม ปลา โดยเด็กน้อยสองคนนี้นะครับผมมันจะไปหาหน่อไม้ มั่งอ่าเห็น ห้างมิมเขาเอิ้นมิมเลยเนาะ แม่นบ่
ครับ
มีน้ำหวานนะครับ เยี่ยมมิลิ นี่นี่ให้เบิ่งไกลๆครับ นี่ เดี๋ยวผมชี้
หน้ามันยศอยู่ครับ
<coughs> กินให้เบิ่ง อืม โอ้หวานหวานหวานแน่ครับ <coughs> หวานจนแหดคอ มิมมิมย่ำแรงเดินหาครับผม <laughs> ให้ผู้ใหญ่กินก่อน เอ้ย น้ำหวานหน่อยปกๆเลย มามาแบ่งกันกิน
บ่กิน
หืม
บ่กิน
เนี่ยกินบ่ ผู้ใหญ่กินก่อนเด็กหน่อยยังกิน เดี๋ยวเอาออกจากใหม่ก่อนวะ อุ้ยไอ้ มีไข่มันก็มีนะ โอ้ยหวานอีหลี อืม หวานแฮะครับโอ้ยน้ำหมดหลาย แบบหวานกินเป็นอยู่บ่ ใส่มาลองชิมเบิ้ง ส่วนนั้นเน็ต ตั้งปีนตีเป็นอย่างหลี่กล่องอยู่โอ้ย เป็นไง
หวาน
แซ่บบ่
แซ่บครับ
โอ้ยคำเข่าต่วยมึงเนี่ยเนาะ
รูดหน้ามันออกครับ
ส่วนนนบ่กินบ่
บ่ครับ
บ่กินของป่า บ่
ครับ
สุนนบ่กินของป่าสุรเนตกินของป่าครับนะ ป้อนสุรเนตอีก อืม โอ้ลาบป่าครับพี่น้องมื้อนี้พอของดี โอ้ย อืม ครับก็เป็นวิถีของลูกอีสานนะครับผมยามแล้ง บ่มีเวียกหยังก็ไปหาเลาะป่าเลาะ หาเลาะป่าเลาะภูนะครับผม โชคดีได้พ้อมิ้มเฮาก็ได้กินมิ้มนะครับโชคดีไปพ้อหน่อไม้เฮาก็ได้หน่อไม้ ก็เป็นวิถีชีวิตอีสานบ้านนาเฮาอะครับผมเด็กๆหน่อยยามโรงเรียนปิดเทอมนะครับผมยามสถานการณ์โควิดก็ บ่มีหม่องไปไสก็หาเลาะเล่นนำป่ายางไปซั่นล่ะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับผมของวิถีชีวิตนะครับผมในการ หามิม มื้อนี้โชคดีครับว่าสิไปหาหน่อไม้ได้มิมจ่อย ครับเดี๋ยวหน่อไม้เฮาจังไปหามื้อใหม่เนาะครับเนาะมื้อนี้เอา โชคดีแล้วได้มิมไปกินครับผม อ้ายหมานอีหลีครับมื้อนี้โชคดี ก็เป็นนะครับบรรยากาศ สวนป่า แถวแถวเขื่อนสิรินธรนะครับผม โชคดีเฮายางมากก็เห็นฮังมิ้มก็ได้กินมิ้มกัน มิ้มมันบ่เป็นอันตรายนะครับผมมัน บ่ค่อยกัดดอกเด็กน้อยก็เอาได้นะครับผมทำเป็นคนมีความรู้ความสามารถพอที่จัดการมิ้มนะครับผมก็ สิได้กินน้ำหวานของมันนะครับผมโอ้ยย่อยถิ่มจดอยู่เสียดายเด้ อืม ไข่อ่อนมันนี่ยำเลยนะครับเนี่ย ยำกินเลย
ไปไหมนี่
เบิ่งน้ำหวานมันครับ หัวหัวมัน โอ้โชคดีครับโชคดี
ใหญ่จักจักอยู่
อืม <coughs> นี่ก็จะให้เด็กน้อยล่ะครับกินบานนี้ผมพ่อละกินหลาย เด็กน้อยมันแนมหนา <laughs>
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ครับก็มีเท่านี้แหละครับผมสำหรับการไป หามิ้มนะครับผมมิม มิมปลายางเนาะก็เป็น น้ำหวานอยู่ดีครับหวานจนแหดคอเลยโอ้แซ่บอยู่ดีครับ อยากให้พี่น้องได้กินน้ำดิ ขอบคุณนะครับผมพี่น้องทุกๆท่านนะครับผมที่ติดตามรับชมคลิปนะครับผมสำหรับการหามิ้มมื้อนี้ ก็ขอให้ พี่น้องทุกท่านนะครับผมจงโชคดีมีสุขนะครับผมผ่านพ้นช่วงสถานการณ์โควิดนะครับผมไปอย่างอยู่รอดปลอดภัยนะครับผม เดี๋ยวพบกันนะครับผมในคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาเพื่อนๆทุกๆท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ